พุ้นน่ะ โอ้ย คักนะครับ
อยู่เป็นแปลนเนี่ย
อยู่เป็นแปลนครับพี่น้อง
เป็นแปลนหนึ่ง
ครับพี่น้อง สามไข่ครับ สามไข่ใหญ่ๆ โชว์ โชว์ ครับ สี่เหมือนกัน นี่ใบไม้นี่ละ
โอ้ดิ
นั่นละ
โอ้ย ใบไม้ใบเดียว
ใบไม้ใบเดียวบัง
บังเท่านี้ละ
โอ้ คักคักคัก
เนาะ
ไข่บักใหญ่ เอาดิ เจออีกแล้ว
ปานรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอา เอาเลยป้า เจ้าเห็นเอาเลย ครับ ไข่ใหญ่ๆ ครับ
มันมีอีกสิ มันมีอีกสิ
มีอีก มีอีกข้างล่างนี่เด้ แม่นบ่น่ะ บ่ละ บ่แม่น
เห็ดมันเบิ่งหาที่หยังตัว
โอ้ บรรยากาศม่วนๆ ครับ มาหม่องนี้ม่วนคักเนี่ย
มาหม่องนี้มีนักร้อง
<laughs> ได้กันทุกคนครับหม่องนี้ มาเด้ป้า เจ้าคือบ่เอา
โอ้ จะเอาไป
น่ะแม่ น่ะแม่
ข่อยเห็นอยู่แต่ว่ามันยังอยู่ฝั่ง
บ่เอาเลย เอาเลย เจ้าก็เอาตัว เออ อย่าเถียงกัน สาวเขียวเอาแล้ว
พี่น้อง พี่น้อง
สาวเขียวเอาแล้วว่าซั่น โอ้
ผู้ใดบ่เอาเอิ้นสาวเขียวเด้อ สาวเขียวมัก
โอ้ย เห็นแล้วบ่เอาไหม
อู้ ม่วนม่วน
ป้าด พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ใส่ ใส่
คู่กันพู้นน่ะ พู้นน่ะ
ป้าด โพดโพ บักโม่ บักโม่ บักแตง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
เอาเก็บเอา เก็บเอา เออ พู้นน่ะ
พู้นน่ะ
โอ้ มันทุกคนครับ
พอใจคักแล้วมื้อนี้
ไข่ใหญ่ๆ พู้นน่ะ เบิ่งของเพื่อนรถ
พู้นน่ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
ไข่ใหญ่ๆ ล้วนๆ ครับ
สะออน สะออน
เก็บเห็ดเป็นหมู่คณะครับพี่น้อง แตกสวดๆ อยู่นี่ละ
ม่วนคัก ม่วนม่วน
คักม่วนเนี่ย
คัก
ปานเงินเหรียญ 10 กับบ่ทอพี่น้อง
พู้นน่ะ คักอยู่
เอ้ย พญาโศกเจ้า
อ้าว หมานเนาะ
คักหมานเนี่ย ดอกเห็นหยังดอก ทำเงินเหรียญ 10 กับบ่ปาน
แม่นอยู่ คักคักคัก ดอกบักใหญ่ ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดคือเก่าครับ ครับ นี่ครับ เป็นจุดแรกครับที่บ่าวโชคเห็นครับ สาวเขียวเก็บ นี่ครับพี่น้อง ครับ ฝนตกครับ ก็เลยเห็นแบบนี้แหละครับ เป็นหล่นๆ มาเลยครับ จะมาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิหมานบ่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆ เลยครับมื้อนี้ นะครับ ใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ พี่น้องวันบ่มีนะครับ นี่ครับ อุ้ย ไข่บักใหญ่ครับ ของแท้เลยครับพี่น้อง ปึ๊บ เนี่ย นี่ครับ อยู่นำใบว่านนะครับ ว่านตูบหมูบครับเนี่ย ครับ ไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง ครับ ดอกที่สอง แต่ว่าแต่ละดอกก็ใหญ่อยู่ครับ ครับ ทางนี้ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกน้อยๆ ครับ ครับพี่น้อง โอ้ย
ไข่ละกิโลอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ใหญ่คัก
ใหญ่ๆ
โชว์แน่ โชว์แน่ พุ่นน่ะ ไข่บักใหญ่ หาหมู่ก่อนพี่น้อง หาหมู่ หาหมู่ นี่บ่ นี่ นี่ ข้างล่างนี่ นี่ ข้างล่างนี่ นั่น เห็นบ่ครับ เจอหมู่จนได้นะครับ งามๆ นั่น อีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ครับ มันๆ ครับ ครับ สองดอกครับ นี่ครับ ดอกพอดีพองาม บ่น้อยบ่ใหญ่ งามๆ ครับพี่น้อง
อื้อหือ ไข่ใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆ
แย่ไปยังเสียจ้ะ
นี่ครับ โอ้ย บ่มีคนมาเห็นครับนี่ ดอกบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าก็เอาได้อยู่
อยู่กับใบไม้โดนจ้ะ
งานบ่มีคนมาเห็นครับ เคลียร์เบิ่งนะครับ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ย่างมากิโลหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ครับ เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่ง มีอีกบ่ โดนๆ เจอพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ส่งยากอยู่ครับ อันนี้ครับ สองดอก สามผลตัวน่ะ เออ จังสี่เนี่ยไหม สี่ผลน่ะเขียว ขวามือ ขวามือ นั่นละ สี่ดอก ไป มัน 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 ย่างมาเป็นกิโลแล้วพี่น้อง ย่างจนวินครับ
หายากยากจ้ะพี่น้อง
กะออกต่อเนื่องหลายมื้อครับ แล้วกะคนกะหาซุมื้อเนาะ เกิดบ่ทันคนหรือจังใดนี่แหละครับ หรือว่ามันอาจจะวายแล้วนะครับ เพราะว่ามันหลายมื้อแล้วเนาะ อันนี้ครับ โอ้ย เจอจังสี่ไข่อยู่ครับเนี่ย พอได้เก็บ อันนี้ครับ สองดอกครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ครับ สามไข่ สี่ไข่
อันนี้พันเขียว
ครับ สวยๆ ครับ เอาเขียวอยู่นี่เราติ อาด อุ้ย ดอกละกิโลครับเนี่ย ดอกละกิโลครับพี่น้อง
ดอกละกิโลจ้ะพี่น้อง
คักๆ เลย เอา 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 พอได้เก็บครับมื้อนี้ ได้บ่ปะ นี่บ่ อันนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง การหาเห็ดครับ
พวกหน่อยๆ นะ
อันนี้ครับ บ่าวโชคเห็นแล้วนี่ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เคลียร์ลองมึงครับ มีอีกบ่ นั่น นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ตะดินยังสีเป็นตาเคลียร์อยู่ครับ
เป็นไงตัวมันเนี่ย
ฮะ
ไข่แบบไงครับพวกเนี่ย
ป๊าด อยู่ในเงาไม้ครับ พุ้นน่ะ อุ้ย นี่ครับ บาด เอาให้ป้าคือเก่าละ
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ ปุ้ย คักคัก
เบลอเบอเฮอเลยเด้
นี่นี่เนื้อมัน
เอา
นี่เนื้อ
เจออีกแล้วครับพี่น้อง สดๆ ครับ <laughs> อันนี้ของไผนี่ ปาด
สวนให้
ให้ป้าคือเก่า เอา โอ้ย ครับ หาใกล้ๆ กันครับ เจอเลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง
ของมัน มันมีคู่ของมัน
อันนี้ครับ เคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่งครับ เคลียร์เบิ่งโลดครับ บัดค่าเห็นอีกครับ เห็นอีกก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เออ ดอกไงคักนะ
ล้อมล้อม
ครับ บ่าวโชคได้สองไข่น้อยๆ ครับ อันนี้ครับ อุ้ย มาทานครับ ไข่บักใหญ่เลยครับ นี่ อีกไข่หนึ่งครับ
พี่โชคอีกไข่หนึ่ง พี่โชค
ปาด เจ้าก็เห็นดีแท้
มีไข่บักใหญ่แล้วบ่
ปาด พี่น้องเบิ่ง หม่องนี้คือใหญ่คักครับ
นี่นี่ สองไข่อยู่นี่นี่
ใส่ใส่
นี่สองไข่ยัง
โอ้ย นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ปาด คือใหญ่คักแท้ นี่ นี่ครับ ปาด สี่ไข่พี่น้อง นี่ครับ บักใหญ่เลย
สี่ไข่ได้กิโลจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ การหาก็ประมาณนี้ครับนี่ บ่ได้ที่มันออกเพิ่นก็สิเคลียร์หาแบบนี้ล่ะ เอา ปาด นี่ครับ
นี่สวน
ให้ป้าคือเก่าล่ะ เอา ปึ๊บ นั่นล่ะ ครับ มันๆ ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ อยู่ภู บ่าวโชคได้หาไข่น้อยๆ เอาเจออีกเด้ ไข่บักใหญ่ครับเนี่ย อันนี้ครับ ไข่ยังใหญ่เลย อันนี้ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ใหญ่ๆ จัมโบ้ ก็ได้ครับมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาหาติดต่อกันหลายมื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็พอได้เก็บอยู่ ดอกใหญ่ๆ ครับ โชว์เนี่ยสาวเขียว
อุ้ย ยายนางมึง
ดอกละโล
อันนี้ก็ดอกใหญ่จังเลย
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เอาไปอยู่จังซี่
เดี๋ยวมันอยู่ของมัน
ครับ อยู่จังซี่แหละครับ เห็ด
นี่ค่ะมันตัว คือกัน คือกัน
อันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ อีกดอกหนึ่งครับ พอดีพองามครับ ว้าว สองไข่ตัวนี้ ครับ สองไข่ครับ อันนี้ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อ้าว ทางพุ่นกับพ่อครับบัดนี้ ครับ เคลียร์ไปนำกันนี่แหละครับพี่น้อง
นี่นี่
โอ้ ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้ นี่เด้ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง บ่มีคนเห็น เจออีกแล้วครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ โอ้ หม่องนี้ได้กันทุกคนครับ พูดนะ นี่ครับ ได้กันทุกคนเลย ครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ การหาเห็ด อันนี้ครับ อุ้ย ได้ล่ะ อยู่ยังไงล่ะ โอ้ย นี่ครับ อยู่จังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวโชคเห็น ตาดีได้ ตาร้ายก็ไม่เห็น นะครับ แม่น หาไปครับพี่น้อง หาไป หาไป
ว่าเห็ดดอกใหญ่ๆ มักเห็ดดอกใหญ่ดีให้
ดอกใหญ่ดีครับ
ว่าจะมีกับพ่อแก่เราเด้อมื้อนี้
ใส่ ใส่ ใส่เบิ่งดู พอได้ป่นไป
ได้ป่นไม่ใช่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ ได้แกงแล้วตัวนี้ บ่ป่นแล้วครับ นี่ครับ แกงหนึ่งเลยแล้วครับนี่ มาตรฐาน เอาให้หนูบีมเลยครับเนี่ย เคลียร์เลย เคลียร์เลย นั่นละ
เนี่ย
นั่นละแม่น นั่นละ อยู่จังซั่นละ เอาละครับ มาตรฐาน เอาไป ไป ครับ <laughs> หาแล้วหาอีกก็เจอคือเก่าครับ เห็ด เคลียร์แล้วบ่เอา
นี่เด้อจ้าพี่น้อง
เคลียร์แล้วเพิ่นบ่เห็นนะ เอาใส่ไว้ ครับ ได้หลายแล้วครับ พอได้แกงแล้วครับ แกงหนึ่งแล้ว ครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ ขากลับแล้วครับ ขากลับแล้ว ขากลับหาไปเรื่อยๆ ครับ เจออีกแล้วครับ ขากลับพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
เดี๋ยวข่อยจะจุ่มเห็ดจุ่มใหญ่นะ
เอา เคลียร์ เคลียร์ ป้า เคลียร์ <laughs> ทั้งเมื่อย ทั้งหมาน ทั้งม่วน ครับ
โอ้ย งามงาม ป้าด คือดอกใหญ่แท้
ของแท้ ของแท้
แท้แท้อีหลีแหละ
มา มา เคลียร์นำกัน เคลียร์นำกัน
โอ้ย ต้นยาง โอ้ย ยังกับต้นอันนั้น
ต้นซาด ต้นซาด ตานั่งได้บ่ ครับ เก็บบรรยากาศครับ ขากลับพี่น้อง หากลับแล้วครับ โอ้ เปลี่ยนชื่อให้เพื่อนใหม่แล้วครับ แต่ก่อนเพิ่นชื่อจุฑามาศ ผมเลยเปลี่ยนให้จุฑามาศสิริ หมานคักบัดนี้ นะครับ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศการเก็บเห็ดนะครับ นั่น พอแล้ว เปลี่ยนชื่อให้เป็นซีรีส์ ซีรีส์นี่มีแต่คนมันๆ ครับ นภากับนภากับนภาซีรีส์แหละครับ หรือว่าสิรินภาก็ได้
ได้แล้ว เปลี่ยนชื่อให้
ได้แล้วครับ เปลี่ยนชื่อปุ๊บเพิ่นหมานเลยเนี่ย
เปลี่ยนชื่อได้แล้ว อันหาดอกมันหั่น
ครับ หากลับแล้วพี่น้อง หากลับแล้วครับ พอหาอยู่ครับมื้อนี้ก็โชว์นะครับที่ได้ครับ นี่ครับ พอแกงแล้วครับพี่น้อง ซ้ำนี่พอแกงแล้ว 5-6 ขีด ประมาณ 6 ขีดครับ
มามันก่อน มามัน
หาประมาณ 4 ชั่วโมงพี่น้อง ได้ 6 ขีด นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ไข่บักใหญ่ครับ ไข่บักใหญ่ครับ มองนี่อีกไข่หนึ่งครับเนี่ย นะครับ
เป็นแปลนเนี่ย
ดูเป็นแปลนครับพี่น้อง
เป็นแปลนหนึ่ง
คนดวง
ดีไปขี้กับพ้อเห็ดติ
<laughs>
คนดวงซวยไปเก็บเห็ดกับพ้อขี้
ว่านะแม่ เพิ่นพาว่าติ นี่ครับพี่น้อง หาไปครับ หากลับแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เวลาสิเที่ยงแล้วครับพี่น้อง บ่าวโชคก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้เก็บครับ สำหรับมื้อนี้ เบิ่งผลงานครับ
จ้า
ได้ส่ำมื้อนั่นแหละครับ ประมาณ 6 ขีดเนาะครับเนาะ ครับ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ พอได้อยู่ครับ มื้อนี้หมานอยู่